อุ๊ปส์มือลั่นค่ะ ลิซ่า blackpink นะคะ กดไลค์ให้กับรูปของตัวเองค่ะ อยากจะรู้ไหมเอ่ยว่ารูปไหนนะคะ ที่น้องลิซ่า blackpink นะคะ ถูกใจนะคะ ก็เลยกดไลค์ให้กับรูปของเธอเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าเธอก็โพสต์รูปออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ แถมใน ไอ จี ของเธอค่ะ ก็มีผู้ติดตามเยอะแยะด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็ สามสิบสามจุดเจ็ด ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงนะคะ มีเหล่าบรรดาคนดังเยอะแยะมากมายค่ะ เข้ามากดติดตามเธอนะคะ อยากจะรู้ไหมเอ่ยว่ามีรูปไหนนะคะ ถูกใจเหล่าบรรดาคนดังบ้างค่ะอ่ะ แต่ก่อนอื่นมาดูก่อนนะคะ ว่าน้องลิซ่ามือลั่นนะคะ กดรูป กดไลค์รูปตัวเองรูปไหนนะ แอดพามาดูเลยค่ะ ก็คือภาพภาพนี้นั่นเองนะคะ เธอโพสต์ออกมาสองภาพนะคะ แล้วก็มีการกดไลค์นะคะ ด้วยตัวเองค่ะ แสดงว่าถูกใจเจ้าตัวมากๆเลยนะคะ รวมถึงรูปนี้นะคะ ก็มีคุณเอสกิโมนะคะ คุณนิชคุณนะคะ รวมถึงซูชินะคะ ก็ถูกใจนะคะ ภาพภาพนี้ของเธอด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนถัดมานะคะ สาวๆ blackpink เองค่ะ ก็เข้ามากดถูกใจให้กับน้องลิซ่าด้วยนะคะ เริ่มที่ภาพนี้ค่ะ นั่นก็คือรูปที่โรเซ่นะคะ มากดไลค์ให้นะคะ แล้วก็รูปขายาวรูปนี้ค่ะ พี่ซูนะคะ ก็เข้ามากดไลค์ให้กับลิซ่าด้วยนะ อ่า เป็นโมเมนต์น่ารักดีค่ะ ส่วนภาพภาพนี้นะคะ แอบขายกระเป๋านะคะ ก็มีคนเข้ามากดไลค์เยอะเลยนะคะ เท่าที่แอดไปดูนะคะ ก็มีนิชคุณนะคะ เจเอลล่านะคะ แล้วก็น้องเอลล่ากอสนะ ที่เธอมี อ่า หน้าตานะคะ คล้ายกับเจนนี่นั่นเองนะคะ ก็เข้ามากดไลค์ให้กับภาพภาพนี้ค่ะ ส่วนภาพภาพนี้นะคะ ก็มีการถูกใจนะคะ ซูชิด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นภาพออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงนะคะ แล้วก็ภาพถัดมาค่ะ เป็นภาพภาพนี้นะคะ ภาพนี้เนี่ยถูกใจนะคะ น้องญาญ่าอุรัสยาด้วยนะ แล้วก็ถัดมาค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพจากปกนิตยสารอลัวนะคะ อันนี้ถูกใจหลายคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณนุ่นวรนุชนะคะ คุณออมสุชานะ รวมถึงนะคะ คุณพี่นิชคุณนะคะ แล้วก็น้องญาญ่าด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เอามาให้ดูค่ะ แล้วก็ส่วนถัดมาค่ะ รูปภาพรูปนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเธอใส่เกาะอกได้น่ารักมากเลยนะ พร้อมกับมาโปรโมทมูนช็อตนะคะ รูปนี้เนี่ยมีถูกใจดีเจสเน็กนะคะ เอลล่ากอส แล้วก็ญาญ่าค่ะ เรียกว่าญาญ่านะถูกใจน้องลิซ่าหลายรูปอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เอามาฝากแล้วกันค่ะ เผื่อใครนะคะเข้า ไอ จี แต่ว่าไม่ได้ได้สังเกตนะ ก็จริงๆแล้วไปกดดูได้นะว่าเธอมีใครมากดถูกใจเธอบ้างนะคะ แต่ว่าเอ่อต้องเป็นคนที่คุณติดตามด้วยนะ พอดีแอดก็ไม่ได้ติดตามใครเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีแค่บางคนนะที่ติดตามเอาไว้นะคะ ก็เลยทำให้เห็นนะคะว่าผู้คนเหล่านี้ค่ะเข้ามากดติดตาม แล้วก็เข้ามากดถูกใจน้องลิซ่านะ ก็เลยเอามาฝากแล้วกันค่ะว่าเขามากดถูกใจรูปไหนกันบ้างนะคะ แอดก็หวังว่าจะชอบนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ค่ะ เอามาฝากค่ะ ส่วนคุณล่ะคะ ชอบใจถูกใจรูปไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ ตรงใจกับใครหรือเปล่าก็ลงมาพูดคุยกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า